ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในการเตรียมแผนดับรัศมีดูคาติ Panigale V โฟร์ อาร์ ด้วยการพัฒนา ZX-10RR ปี สองพันยี่สิบ สเปคเครื่องยนต์ MotoGP ที่คาดว่าจะมีแรงม้าสูงสุดระหว่าง สองร้อยสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า โดยเตรียมแผนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเก้า ประเทศอิตาลีในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ที่จะมาถึงนี้ครับ ความโดดเด่นของดูคาติ Panigale V โฟร์ อาร์ ที่มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยพลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และถ้ามีการใส่ชุดคิดพร้อมท่อสูตร Full System Titanium จะมีแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบสี่ แรงม้า โดยดูคาติได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์มาจากรถแข่ง MotoGP ส่งผลให้กำลังเครื่องยนต์นั้นเหนือชั้นกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายในช่วงที่ผ่านมา การแข่งขัน World Superbike ปี สองพันสิบเก้า ในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ดูคาติ Panigale V โฟร์ อาร์ สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ถึง สี่ สนามรวด ด้วยฝีมือการขับขี่ของอันวาโร บาลติสตา นักบิดจาก MotoGP เมื่อปีที่ผ่านมา ปีนี้มาขี่กับดูคาติเป็นปีแรก ซึ่งก็ได้สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ถล่มทลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้หลายคนมองว่าปีนี้ดูคาติ Panigale V โฟร์ อาร์ นั้นจะคว้าแชมป์โลกไปครองอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในช่วง ห้า สนามที่ผ่านมาจากสนามที่ ห้า ถึงสนามที่ เก้า ก็ปรากฏว่าโจนาธานเรียของคาวาซากินั้นกลับมีผลงานที่ดีกว่า คว้าแชมป์และเก็บแต้มสะสมได้สูงถึง สี่ร้อยสามสิบสาม คะแนน สูงกว่าบาติสตาถึง แปดสิบเอ็ด คะแนนไปแล้วในขณะนี้ ต้องบอกเลยครับว่าในช่วงแรกกับช่วงหลังเหมือนหนังคนละม้วน จบสี่สนามแรกผมบอกคุณผู้ชมไปว่า ปีนี้ดูคาติเต็งหามคว้าแชมป์โลก World Superbike อย่างแน่นอน แต่ไม่น่าเชื่อครับว่า ห้าสนามหลังที่ผ่านมา ทุกอย่างกลับตรงกันข้าม มีโอกาสสูงครับที่ปีนี้คาวาซากินั้นจะคว้าแชมป์โลกไปครองอีกหนึ่งสมัย รวมเป็น ห้า สมัยซ้อนของโจนาธานเรีย ซึ่งจะเป็นสถิติที่ยิ่งใหญ่ของคาวาซากิไปอีกยาวนานแสนนานเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นฤดูกาลของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก World Superbike นั้น ผลงานของดูคาติ Panigale V โฟร์ อาร์ ทำได้อย่างยอดเยี่ยม จึงทำให้ผู้บริหารของคาวาซากินั้นมีการเอ่ยปากว่าจะมีการนำเครื่องยนต์ของ MotoGP ในอดีต ที่ลงแข่งขันมาก่อนหน้า มาพัฒนาต่อเนื่องเป็นรถแข่งรุ่นใหม่ ZX-10RR ของปี สองพันยี่สิบ มาถึงวันนี้ทุกอย่างใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ การยื่นตรวจสอบค่าไอเสียมลพิษของ ZX-10R ที่อเมริกานั้นก็ปรากฏว่า ที่ผ่านมาหลายปีเป็นการยื่นควบคู่กันระหว่าง ZX สิบ อาร์ และ ZX สิบ ดับเบิล อาร์ แต่ว่าในปีนี้คาวาซากิได้มีการยื่นตรวจสอบมลพิษเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นก็คือ ZX สิบ อาร์ แต่ว่ารหัสของ ZX สิบ ดับเบิล อาร์ นั้นไม่ได้มีการยื่นแต่อย่างใด ซึ่งก็หมายความว่าคาวาซากินั้นกำลังเตรียมแผนพัฒนา ZX สิบ ดับเบิล อาร์ รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบ อย่างเร่งรีบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเปิดตัวของ ZX สิบ ดับเบิล อาร์ ที่ผลิตเพียงแค่ ห้าร้อย คัน เพื่อลงแข่งขันในปีหน้ากับเกมการแข่งขัน World Superbike นั้นจะเป็นอย่างไร ประมาณการคร่าวๆในขณะนี้นะครับก็คือ สองร้อยสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ที่จะมาต่อสู้กับ Panigale V โฟร์ อาร์ ถ้าเปรียบเทียบกับ ZX สิบ อาร์ ในปีที่ผ่านมามีเพียง สองร้อยสาม แรงม้า หรือ ZX สิบ ดับเบิล อาร์ รุ่นปัจจุบันนี้นะครับมีเพียง สองร้อยสี่ แรงม้าก็จะเห็นว่ารุ่นใหม่จะมีแรงม้าที่มากกว่ากันถึง สิบ กว่าแรงม้าเลยทีเดียว และจากกระแสข่าวค่อนข้างชัดเจนของคาวาซากิในช่วงปลายปีนี้ ส่งผลให้ยามาฮ่าต้องมีการรีบชิงจังหวะของการเปิดตัว วาย แซด เอฟ อาร์ วัน และ อาร์ วัน เอ็ม ปี สองพันยี่สิบ ออกมาก่อนเพื่อน เพราะว่า อาร์ วัน ในปีหน้านั้นยังคงมี สองร้อย แรงม้าเท่าเดิม แต่ว่าคาวาซากินั้นจัดหนักจัดเต็ม รวมถึง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ จะมีกี่แรงม้าติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ